หลังจากที่ภัยพิบัติหมอลำเข้ามานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยในคลิปนี้เลยว่าวิธีในการรับมือวงเล็บเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดแค่2ส่วนก็คือ 1 หมัด 2 วิ่ง พูดแค่2สายโล่ไม่ต้องพูด เพราะว่าโล่คงไม่บ้าไปบวกกับมันเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาขอเริ่มจากสายหมัดก่อนเลยนะครับ โดยสายหมัดขอสรุปกันตรงนี้ก่อน ทุกตัว ลำบากหมด ย้ำลำบากหมด และจังหวะในการฆ่าดีที่สุดคือ 1 ไปเก็บ stack ก่อน 2 ติด boost และค่อยเล่น มีเท่านี้นะ ปัจจัยมีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันเนาะ โดยอันเนี้ยยังไงก็ต้องให้โน1ที่สุด เดี๋ยวบอกวอร์มเหตุผลนะครับ เนื่องจากว่า สายโล่ที่เราเจอปัจจุบันเนี่ยมีใครบ้างเนาะ น้องงู นิกะ ไคโดโล หลักๆ เรียกว่าเป็นตัวหลักนะ จาบา เตะตายได้ทุกตัว ย้ำ เตะตายได้ทุกตัว และการเก็บ stack ของจาบา มันง่ายครับ โดยคุณใช้ skill ที่1เนี่ย แม่งโจมตีต่อเนื่องไปแล้ว ล่อไป9ครั้ง นั่นเองนะ แล้วทีเนี้ยไอ้9ครั้งอ่ะ ถ้าเราไปเฉลี่ยเราต้องตีประมาณ18ครั้ง หรือ skill 1 ครั้งกับตี2ชุด หรือประมาณ skill 1 2รอบ ตรงเนี้ย stack จะเต็มหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆมีสิทธิ์เตะท้าวายุ ตาย มีสิทธิ์ตายสูงมาก วงเล็บถ้าหากไคโด ย้ำนะ ยัง def ไม่เต็ม โอเคไหม ถ้า def ยังไม่เต็ม เตะตาย หรือเก็บ stack มาแล้ว สักครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่ติด boost เตะตายเช่นเดียวกัน วงเล็บท่าเนี้ย ท่าเดียว ถ้าไม่โดน จบ เคลียร์นะ มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ในส่วนของจาบาเนาะ และโล่ตัวอื่น มันฆ่าได้ทั้งหมด ผมเลยบอกว่าไอเนี้ยแม่งยืนหนึ่งเลย ไม่มีอะไรต้องพูดมากนะ แต่สำหรับบางคน อันนี้อยู่ที่มุมมองละ 1 2 3 แล้วแต่มุมมอง แต่ผมจะชี้ว่าตัวไหนฆ่าได้บ้างนะ ต่อมาคือโรเจอร์ บางคนตีเข้า บางคนตีไม่เข้า ผมก็อยากบอกว่ามันตีเข้าในกรณีที่เพื่อนๆจะต้องไปเก็บ stack มาก่อน ซึ่ง stack เนี่ยมันจะเพิ่มจาก skill ที่ 1 4 ครั้ง 4 ครั้ง ฟังไม่ผิดคามุเนี่ย 4 ครั้ง 1 ครั้ง cooldown ประมาณ 25 วิ 4 ครั้งเนี่ยล่อไป 1 นาทีครึ่งโดยเฉลี่ยนะ 1 นาทีครึ่งนะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆเอามาปุ๊บ ตายตั้งแต่ต้น ไม่ต้องพูด ย้ำนะ ดังนั้นการเล่นอยู่แถว2 ปาดเก็บ stack เท่านั้น หลังครบ รอติด boost ก็ได้ แล้วปาดไคโดจะตาย แต่ห้ามบูเด็ดขาดนะครับ ก็คือแนวกันธงไปเลยสำหรับตัวละครโรเจอร์นะ และเก็บ stack รอปาด เท่านั้น อย่างอื่นไม่ต้องเล่น แต่ถ้า stack เต็มแล้วปาดก่อน1ที เลือดจะลดประมาณเหลือสัก 20% คุณเข้าไปใกล้ๆ skill 2 ไคโดตาย แต่เป็นตัวที่ฆ่าได้นะ ฆ่าได้นะ โอเคนะ ต่อมาแชงครับ หลักการจะคล้ายกับโรเจอร์ แต่ส่วนตัวมองว่าลำบากกว่าแต่มีข้อดี เนื่องจากทุกครั้งที่โจมตีมันตัดหลอดเลือด โอเคไหม มันตัดหลอดเลือดของ ฝ่ายศัตรู นั่นเองนะครับ ผมเลยมองว่าเอ้ยมันเล่นได้แล้วถ้าติด boost เนี่ย skill 1ปุ๊บเดียวหายเลย แต่ในวงเล็บถ้ามันไม่ได้ใช้ skill 1อยู่นะ ถ้าใช้อยู่คือมันกระเด็นออกมันเล่นไม่ได้ผมเลยมองว่าไอเนี่ยเบอร์3ถ้า นับจากจาบาโรเจอร์แล้วก็แชงเนี่ยเบอร์3ย้ำว่าฆ่าได้แต่ถ้าเจอน้องงูตาย 100% ถ้าเจอนิกะก็ไม่ไหว มันแนวเดียวกันอ่ะคือแบบต้องรอให้อีกฝ่ายพลาด skill 1ทีเดียวเท่านั้นอ่ะมีแค่จังหวะเดียวเลยจังหวะอื่นไม่มี แต่ cooldown มันเร็วที่สุด ดังนั้นการเก็บ stack มันเลยไวครับสำหรับตัวละครนี้เนาะและเล่นแถว2ค่อนข้างที่จะลำบากมันไม่เหมือนโรเจอร์คือ หาที่ทะลุกำแพงก็ได้หรืออยู่ไกลๆรอปาดอย่างเดียว นั่นแหละครับมันต่างกันตรงนั้นดังนั้นก็เลือกดูให้ดีก็แล้วกันนะครับโอเคสายหมัดผมจบเพียงเท่านี้นะจบแล้วนะส่วนตัวอื่นๆมองไม่ออก S ยามาโตะเผื่อมีคนถามอันนี้บอกเป็นข้อมูลเพิ่มเนาะเนื่องจากมีคนบอกแล้วว่าสามารถฆ่าไคโดได้วงเล็บต้องติด boost และต้องโดน skill ทุก skill นะครับในส่วนของร่างยามาโตะ เท่านั้น มีแค่นี้เลยเช่น skill ที่2เนี่ยมีสิทธิ์ตอนติด boost นะทีเดียวปุ๊บไคโดอาจหายเลย ทีเดียวเท่านั้นแต่วงเล็บต้องติด boost นะ boost ไม่ติด ฆ่าไม่ได้นะครับร่าง S ไม่ต้องพูด เคลียร์นะดังนั้นถ้าติด boost skill 2ตามด้วย1คือจบแต่ประเด็นคือมันฆ่าตัวอื่นยากมาก patch นี้เล่นโคตรลำบากเลยดังนั้นเลยไม่เห็นด้วยส่วนคิงหมัดจบนะครับฆ่าไม่ได้ลองมาแล้วโอเคทุกอย่างเคลียร์หมดในส่วนของสายหมัดจบที่ตรงนี้นะครับส่วนของสายวิ่งครับ เรียกง่ายๆว่าสายวิ่งที่เล่นได้ผมขอนิยามนี้ สายวิ่งที่เล่นได้ใน meta นี้คือสายวิ่งที่ดึงธงไม่สนศัตรู เท่านั้นโอเคไหมผมย้ำแล้วนะเช่นถ้าตัวไหนที่ไม่มีเช่น แชง ลุจิ เล่นไม่ได้ ในมุมมองของผมนะเมาโก้ ไม่ได้เลยทุกตัวต้องไม่ใช่แนวแบบคือมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันเหลือทางเดียวเนาะแล้วก็แนวทางในการรับมือคือถ้าเห็นไคโดแนะนำ วิ่งไปหาแม่งก่อนเลยดังนั้นเนี่ยตัวละครที่วิ่งไปหามันได้เลยมีใครบ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะ โรเจอร์เนื่องจากมันวิ่งไปธงหน้าบ้านศัตรูเลย1แต่บางด่านไม่ได้ก็ไปธง2ยึดหน้าบ้าน1หรือ2ก็ได้ยึดมาก่อนแต่ถ้าเอาธงหน้าบ้านมาได้เลย จัดไปก่อนเลยอย่าให้ไคโดได้ธงเด็ดขาดย้ำนะวงเล็บบางเกมถ้าไคโด 2-3 ตัวขึ้นไปจบไม่ต้องพูดเจ๊งเจ๊งมันไม่รอดนะครับแต่ว่าคุณเอาธงมาแล้วอย่างน้อยก็มีผลประโยชน์ต่อทีมก็แล้วกันดังนั้นโรเจอร์ยังไงก็มีประโยชน์แต่เราจะไม่โฟกัสที่ตรงกลาง และเราจะโฟกัสที่ธงหน้าบ้านเขาหรือธง2เท่านั้นเพื่อไม่ให้ไคโดไปเติมเกจยิ่งมันเติมเกจมันยิ่งเก่งดังนั้นเนี่ยตัดแม่งแต่ต้นลมไปเลยอย่าให้มันได้เติมนะครับอันนี้คือคำแนะนำเลยนะ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของตัวละคร บูโน่อันนี้แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะบอก มันลองเล่นแล้วหรือยังผมไม่มีตัวละครเล่นผมก็จะบอกว่าไปดูญี่ปุ่นเล่นมาแล้วและมันได้ผลจริงๆซึ่ง skill ที่ หนึ่งของมันเนี่ยมันพอๆกับโรเจอร์เลย คือไปแล้วดึงธงเลยครับลักษณะเดียวกันเลยแต่ โรเจอร์ดีกว่าตรงที่ว่าหลังดึงเสร็จมันยังสามารถกันได้สามารถมีโอกาสฆ่าไคโดได้ซึ่งบูโน่ไม่มีในจุดนี้ ย้ำไม่มีนะแต่บูโน่มีข้อดีกว่า ด้วยนะครับมันดีกันคนละอย่างเนาะบูโน่หลังจากเช่นสมมติมีไคโดแค่ตัวเดียว ถ้าไคโดมันอยู่ธงใกล้คุณไปธงไกลเลยงงป่ะถ้าอยู่ธงไกลคุณไปธงใกล้แล้วดึงเลยกว่าไคโดจะมาธงเสียไปแล้ว มันดี กว่าโรเจอร์ตรงนี้นะแถม skill 1ไปได้ด้วยนะผมเลยบอกว่ามันเล่นได้ในวงเล็บเกมนั้นไคโด 1-2 ตัวเท่านั้น3ตัวคือเจ๊งเหมือนเดิม เคลียร์นะส่วนโรเจอร์ไหนมีคนถามผมก็จะบอกว่าสมมุติถ้าโรเจอร์อยู่ธง A แล้วธง B ธง C ธงกลางมันว่างคุณก็วิ่งไปธง C เพื่อเอาเลยคืออย่าไปเล่นธงเดียวกับมัน ไปอีกธงหนึ่งเพราะกว่ามันจะมาธงก็ต่ำกว่า 80% ไปแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีมันมีเพียงเท่านี้นะ ต่อมาเลยก็คือในส่วนของน้องอุตะอันเนี้ยยังไงก็เก่งอยู่ดีในมุมของผมนะน้องอุตะหาแป๊บในส่วนของน้องอุตะนะครับหลักการเล่นจะคล้ายๆตัวละครโรเจอร์หรือบูโน่เลยดังนั้นสังเกตดีๆว่าทุกตัวจะมี1ดึงธงไม่สนศัตรูนะครับและไอตัวเนี้ยมันดีกว่าตัวอื่นตรงที่ว่าเจอน้องงูนิกะและไคโดมันไปได้หมด เคลียร์นะหลังดึงเสร็จแม่งอยู่ธงและอยู่แบบอยู่ยาวไปเลยอ่ะ อย่าออกจากธงนั้นอันเนี้ยคือข้อดีของมันเนาะแล้วก็หลังเปิดเกมคำแนะนำคือใช้ skill ที่2วิ่งไปเลยเหมือนโรเจอร์เหมือนบูโน่เลยวิ่งไปเอาธงก่อนเลย หลังจากนั้นยึดธงอย่าให้ไคโดมันได้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นแล้วมาเหลือทางเดียวที่เราจะรับมือกับไคโดนะครับทางอื่นคือไม่มีแล้วนะและย้ำว่าณตอนนี้ไคโดยังไม่มาให้สุ่มเพื่อนๆน่าจะรู้ใช่ไหมขนาดไม่มา แม่งเยอะขนาดนี้ วงเล็บถ้าหากมันมาละมึงไม่ต้องพูดไม่เหลือผมบอกเลย เคลียร์นะดังนั้นคลิปนี้ถือว่าบอกครบแล้วนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวไคโดโลน่าจะ มาให้สุ่มเนาะแล้วเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นว่าจะมีตัวละครใหม่ เช่นแล้วนะ <laughs> อาจจะเหมือนเอสแบร์ไหมเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อฆ่า ไคโดเป็นหลักผมยกตัวอย่างสมมุติถ้าผมเป็น GM นะผมจะเล่นแนวไหนใช่ไหมถ้าผมเป็น GM เนาะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วว่ามัน meta หลักแบบจัดๆเลยอะดังนั้นที่ผมคิดออกนะเดี๋ยวขอหาตัวแป๊บ นี่เลยเจอแล้วตัวละครโมโมะวงเล็บถ้าเป็นผมไงเห็นป่ะผมก็อาจจะออกแบบมาพวกไอโคจิกิอะไรพวกนี้เหตุผลก่อนทำไมเพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยตระกูลพวกเนี้ยนะมันมีในส่วนของตีพวกร้อยอสูรแรงขึ้น นั่นเองเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย โยนสถานะผิดปกติอันเนี้ยนะแนวเนี้ยถ้าเป็นผมนะแต่ในวงเล็บด้วย ตัวไคโดมันก็มีพวกตี ไอ้พวกนี้แรงด้วยเหมือนกันผมเลยบอกว่าแค่ยกตัวอย่างไงว่ามันน่าจะเป็นในแนวนี้โอเคเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนี่เลย skill ที่1เห็นป่ะทำให้เนี่ยไอโจมตีตระกูลของโมโมะโคสกิโอเด้งอะไรอะไรพวกเนี้ยตีแรงขึ้นแต่มันยังไม่เยอะและมันแค่ skill ที่1เท่านั้นผมเลยย้ำไงว่า ถ้าคิดว่าน่าจะมาฆ่าโดยเฉพาะน่าจะเป็นพวกตระกูลโมโมะนี่แหละสักตัว แค่เอามาฆ่าไคโดเฉยๆเลยนะ <laughs> ส่วนตัวถ้าผมเป็น GM นะผมอาจจะออกแบบมาตัวหนึ่งอ่ะเพื่ออะไรดึงเงินพวกคุณไงแค่นั้นอ่ะไม่มีอะไรมากแต่ถ้าถามว่าฆ่าแค่ไคโดคุ้มไหมก็ไม่คุ้มอีกเห็นว่าเพราะว่ามันน่าจะต้องฆ่าตัวอื่นได้ด้วยไม่งั้นมันก็ regen อ่ะregen มันออกแบบมาเพื่อฆ่าตัวละครนั้นๆตัวเดียวเท่านั้นอ่ะ ชัดปะ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งด้วยเช่นผมยกตัวอย่างเอาให้ครบเลยเนาะอย่างน้องงูอ่ะตอนนั้นแม่งมาเก่งจัดทีเนี้ย GM เลยออกแบบตัวละคร regen มาตัวหนึ่งซึ่งตัวนั้นโอเคครับ <laughs> มีในส่วนของบูโน่นะไอ้น่ะก็เรียบร้อยใช่ป่ะคือดึงน้องงูได้แบบเยอะมากแล้วก็ในส่วนของต่อมาศึกจาบาแต่จาบาเนี่ยแม่งศึกเก่งเก่งจัด หลังฆ่าน้องงูเสร็จแม่งฆ่าตัวอื่นด้วยมันก็เลยอ้าวชิบหายแม่งอยู่ยาวเลยทีเนี้ยพอน้องงูมันเก่งไงแต่ทีเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ฆ่าได้ทั้งหมดเลย มันเลยมีกรณีพิเศษบางตัวที่เป็น legend ที่มันจะเล่นได้ยาวครับแต่ทีเนี้ยยาวแค่ไหนอ่ะผมยังไม่กล้าตอบเพราะตอนเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อฆ่าน้องงู แต่ตอนเนี้ยปัจจัยมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่งูแล้วตอนเนี้ยปัจจัยมันเปลี่ยนเป็นไคโดแล้ว <laughs> แล้วทีเนี้ยปัญหาต่อมาถ้าแม่งฆ่าไคโดคุณว่าตัวละครอื่นจะเป็นยังไงครับพอฆ่าไคโดได้ไคโดมีอะไรบ้างอ่ะเพื่อนๆลองดูดิ มีทั้ง def มีทั้งโจมตีอ่ะก็น่าจะฆ่ามันได้นิกะกูโดนด้วย เห็นนะแต่น้องงูอาจจะรอดเพราะน้องงูไม่มีในส่วนของ stack ตรงนี้เลย ดังนั้นน้องงูก็อาจจะรอดอยู่ดีหมายความว่าถ้าไคโดไม่รอดใครมีน้องงูก็อาจจะรอดอยู่ดีไงนี่คือคำตอบที่ให้ได้นะปัจจุบันนะส่วนที่เหลือก็ไปลุ้นแล้วกันว่าสายวิ่งในอนาคตจะ เป็นยังไงเนาะแล้วถ้าตัวละครสายวิ่งที่ เอามาแก้ไคโดเลยอ่ะ เป็นยังไงก็คือนะตอนนี้มันก็เป็นไอ้พวกในแนวบูโน่นี่แหละแต่แค่แบบถึกกว่านี้เท่านั้นอ่ะก็เล่นได้ละ โดยเบื้องต้นนะ แค่นี้มันก็จบแล้วแต่คงฆ่าแล้วไม่มันคงไม่ได้อ่ะต้องหน้าด้านดึงไปเลยก็สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครไคโดว่าเราจะรับมือกันยังไงเนี่ยนะ แพทปัจจุบันเอาเท่าที่มีก่อนวงเล็บนี่ตัวยังไม่ไม้สุ่มนะถ้ามาไม่ต้องพูด